ผมไปเที่ยวที่รังสิตกับพี่วันที่ร้านเหล้าร้านหนึ่งครับ แล้วพอทีนี้ผมไปต่อมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสมหญิงครับเขาชวนผมไปต่อที่ร้านวงสว่าง11ครับ แล้วทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเปรมครับพี่เขาบอกว่า พี่เสือมีอะไรจะคุยด้วยครับแล้วทีนี้ผมก็เดินออกไปที่รถครับแล้วทีนี้
พี่ใครครับ
คน พี่เสือคือแฟนของสมหญิงครับพี่ ครับ แล้วทีนี้เขาก็เชิญผมไปข้างนอกพี่บอกว่าพี่เสือมีอะไรจะคุยกับมึงด้วย ผมก็เลยบอกเขาว่าโอเคครับผมก็เลยเดินออกไปใช่ไหมครับพี่ และนี้เขาก็อุ้มผมขึ้นรถ ทั้งหมดรถทั้งหมดมี4 คนครับพี่ข้างหน้ามีคนชื่อปอน
ครับ
กับคนชื่อเสือครับ ข้างหลังประกบซ้ายขวาผมมีคนชื่อไลก้า
อืม
กับคนชื่อวินเนอร์ครับ
อืม
ครับ
และอันนี้พอผมขึ้นรถปุ๊บเขาก็ซ้อมผมทั้งทางเลยครับพี่
เออ
เขาก็ชักปืนให้ดูถามผมว่ากระสุนจริงไหมมึงก็ดูดิถ้ามึงไม่อยากตายมึงอยู่นิ่งๆเฉยๆครับ
อืม
อันนี้พอออกจากวงสว่าง11ปุ๊บเขาพาผมเข้าซอยมืดซอยหนึ่งครับที่ไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยครับไม่มีบ้านคนแล้วเขาก็สั่งให้ผมแก้ผ้าครับพี่
ครับ
แล้วก็ซ้อมผมครับสั่งให้ผม ชักครับพี่
อ่า
อืม
ครับแล้วผมเขาก็จับผมขึ้นรถ เขาก็ซ้อมผมมาทั้งทางครับตั้งแต่ซอยที่ออกจากซอยที่กระทืบอะครับพี่
อ่า
จนซ้อมมาทั้งทางจนถึงรังสิตครับพี่
อืม
อืม
จับผมลงอีกรอบหนึ่งเขาสั่งให้ผมนั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าเสร็จปุ๊บเขาเตะอกผมครับพี่
ครับ
อืม
และผมเอาหัวดิ่งลงครับพี่
อ่า
แล้วนี่เขาก็สั่งให้ผมเคี้ยวบุหรี่ครับ
เออ
พอทำอะไรเสร็จหมดแล้วเขาก็จับผมขึ้นรถ แล้วผมไปปล่อยตรงหลังม.กรุงเทพครับ
อืม
แล้วเขาก็ขอชื่อขอเบอร์ขอเลขบัตรประชาชนครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
ขอทำไมครับ
เขาบอกว่าถ้ามึงแบบถ้ามึงแจ้งความ ครอบครัวมึงจะไม่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ครับพี่
อืม
วันนั้นวันอะไรครับวันที่เท่าไหร่
ผมจำไม่ได้เลยครับพี่กลางปีที่แล้วครับ
เดือนไหน เดือนไหนปี
เราเขามาซ้อมเราทำไมฮะ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ผมไม่รู้ครับพี่แต่ที่ต้าคนชื่อต้าโพสต์นะครับ
อ่ะ
เขาบอกว่าผมมันคิดว่าผมอยู่กับอีกพวกนึงครับเขาเลยซ้อมครับ
อีก
มันมีพวกในเกมหรือพวกอะไรเลย
พวกในเกมครับพี่
ของเราก็คืออยู่ในเกม FiveM ด้วย
ใช่ครับแต่คนละพวกกับคนที่เขาจะกระทืบครับ
เรากลุ่มแล้วเรารู้จักกับพวกเขาไหมครับ
ไม่รู้จักครับพี่
ไม่รู้จักแล้วเสือกับผู้หญิงที่ชื่ออะไรนะ
สมหญิงครับ
สมหญิงเรารู้จักใช่ไหม
ผมรู้จักแค่สมหญิงครับพี่ครับ
หญิง
เสือเป็นแฟนสมหญิง
ตอนแรกก่อนที่
นี่เป็นต้นต่อใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เราเขาทำงานอะไรอยู่ที่ไหนเราไปเจอได้ยังไงครับ
คือเขาก็เล่นเกมด้วยกันนะครับพี่
เขาเป็นคนในเกมอีก
ใช่ครับ
อย่างเราเคยเล่นเกมเราเล่นเล่นพร้อมกับเขาไหมไอ้กลุ่มเนี้ย
ไม่ครับพี่
ไม่
ครับ
อืม
คนที่เตะเรานี่ใครจำได้ไหมครับ
คนที่เตะผมอะครับน่าจะเป็นคนชื่อไลก้าครับกับวินเนอร์ครับ
ครับสมหญิงนี่คือเราคุยแบบเป็นเพื่อน
ใช่ครับ
อืม
เพราะก่อนที่เขาจะล่อผมไปอ่ะเขาคุยกับคนชื่อเสืออยู่ พอหลังเขาคบกันพอหลังผมโดนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปล่อยเขาปล่อยตัวคือเขาคบกันเลยครับ
อืม
เราไปคุยกับสมหญิงเหรอในเชิงชู้สาวหรืออะไร
ไม่ครับพี่เขาเป็นเพื่อนผมครับ
เป็นเพื่อน
ครับ
ในเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
ในเกมหรือชีวิตจริงครับ
ทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงเลยครับแต่ไม่ได้สนิทขนาดนั้นครับพี่
แล้วปกติของเราในกลุ่มของเราที่เราเล่นกันมีพฤติกรรมแบบนี้ไหม
ไม่มีเลยครับพวกผมไม่มีเลยครับพี่
ไม่มี
เราได้เข้าแจ้งความไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมครับ
เพราะเขาขู่แบบว่าถ้ามึงแจ้งความระวังครอบครัวมึงไม่ปลอดภัยครับ
ตอนนี้ ผมได้ยินมาแบบนี้พวกนี้เก่งคอมพิวเตอร์เก่งไอทีเขาสามารถเช็คเน็ตเราได้ในความมั่นคงหรือความปลอดภัยของเหยื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในการใช้ชีวิต ก็เลยจะบอกไว้อย่างนี้ วันนี้อยากเรียกร้องเลยแล้วกัน เรียกร้องพี่น้องทุกคนที่โดนรังแกในเคสเหล่านี้ติดต่อไปทางเพจกันจอมพลังเลย ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีคนเหล่านี้ต้องอยู่ในเรือนจำเท่านั้นนะครับอยู่ข้างนอกเป็นภัยสังคมแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้กับคนพวกนี้เราต้องเปลี่ยนจากสถานะตัวตนเราเอง จากผู้ถูกล่า ต้องเป็นผู้ล่ากลับบ้างแล้วเมื่อคืนผมก็ไปในพื้นที่ ยังไม่เจอนะฮะผมบอกไว้เลยว่าผมไปพื้นที่ผิด แต่ตอนนี้ผมรู้ข้อมูลแล้วว่าคุณมี safe house อยู่ที่ไหน ใครเป็น backup ให้คุณใครเป็นคลังแสงให้คุณผมกำลังสืบอยู่นะเดี๋ยวรอรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงเดี๋ยวจะพาสืบไปค้นหาละไอ้คลังแสงเหล่านั้นที่เขาบอกว่ามีปืนเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกัน